แก้ว แก้ว แก้ว
คิดขอบคุณมากนะที่ช่วยดูแลลูกในวันที่ฉันไม่สามารถดูแลแกได้แต่ว่าตอนนี้ฉันพร้อมแล้วฉันขอรับตัวลูกไปดูแลเองฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับลูกเพียงแค่2 คนคุณมีภารกิจมากเชิญคุณทำงานของคุณโดยไม่ต้องเป็นห่วงเราขอบคุณทุกอย่างที่คุณเคยทำให้ฉันกับลูกแต่ต่อไปเนี้ยคุณไม่ต้องทำแล้วจะดีกว่า